อย่าเพิ่งยิง ad นะคะ ถ้าเผื่อว่ายังไม่รู้ความลับนี้ค่ะ หกเสาหลักในการสร้างเพจให้ปังนะคะ วันนี้อาจารย์แพตตี้มีคำตอบมาบอกค่ะ สี่ค่ะ เรื่องของโปรไฟล์ ไอ้เจ้ารูปกลมๆที่ใช้แทนสัญลักษณ์ตัวเราค่ะ บางคนอาจจะใช้รูปหน้าตัวเอง บางคนอาจจะใช้เป็นโลโก้ บางคนอาจจะใช้เป็นการ์ตูนนะคะ แพตตี้แนะนำค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำเพจ แนะนำว่าให้เป็นโลโก้ดีกว่านะคะ แล้วหลังจากนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ห้าค่ะ องค์ประกอบการจัดวางองค์ประกอบในเพจ จะต้องร้อยเรียงให้มัน smooth ให้มันมีกิมมิคในเรื่องราวเดียวกันของเพจ เช่นนะคะ เพจของเราเนี่ยจะเป็นเพจที่ให้ความรู้ เราก็อาจจะเอาองค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ หนังสือข้อมูลต่างๆ เอามาใส่ไว้ในเพจของเราค่ะ สุดท้ายค่ะ ข้อหกสำคัญมากๆ ที่แพตตี้เรียกว่า ดี เอ็น เอ ของเพจค่ะ หรือว่า character นั่นเอง อย่างเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะมี character ของความเป็นครู เป็นอาจารย์ หรือเป็นคนสนุกสนาน ให้เอาตัวเองอะออกมาในเพจนั้น เพจนั้นก็จะสื่อสารความสนุกสนานร่าเริง ความน่าเชื่อถือ ความเป็นครูอาจารย์นะคะ นี่คือ หก เสาหลักที่แพตตี้อยากจะมาฝากทุกคนไว้นะคะ กดติดตามได้นะคะในเพจฉีกตำราสอนการตลาดออนไลน์ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เยอะๆมากกว่านี้ ติดตามคอร์สค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เรามีรายละเอียดคอร์สให้ แล้วเราไปเจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ